สวัสดีครับสวัสดีอีกเช่นเคยครับ
แป๊บยังไม่
เอาเชี่ยกูเปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวมา
อืมไปไหน
โอ้ โอเค อะไรวะ คือแต่ละตาคือมันไม่มีความพร้อมให้กูเลยเว้ย คืออะไรวะ ก็สวัสดีอีกเช่นเคยครับ ผมครับ poom pi อะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะฮะ กับของเพื่อน วันนี้
สีฉันอ้วน
แม่ง คือมันไม่เป็นใจอ่ะ คือวันนี้มันไม่เป็นใจอ่ะ คืออะไรมันไม่เป็นใจ
อยากหยุด ไม่ได้
อ๋อ ต้องแนะนำเพื่อนใช่ไหมอ่ะโทษโทษโทษ
เอ้ยไม่แนะนำไม่แนะนำเพื่อนเหรอไม่แนะนำเพื่อนเหรอ
ขอโทษครับที่ ขอโทษครับที
คือเพื่อน่ก็น่ารักนะ
เขาเรียกอะไรวะ ข้ามรายการ
น่ารักทุกคนด้วย
เหมือนเขียนสคริปต์ไว้อะ คนนี้ใครอ่ะเสื้อสีชมพูน่ะใครวะ สวัสดีครับ คุณเต้นะฮะคนเต้คนเดิมนะครับ สีชมพูมากับเขากวางของเขา
เต้
มาลามาลา
อันนี้ใครอ่ะโอ้โหใช่
ฮ่องเต้ คุณฮ่องเต้กับเขาควายโง่ๆ
เดี๋ยวแล้วคนสีฟ้านี่ใครอ่ะ เอาฟิลโอ้โห เจ้ากูเกลียดอะไรมันเป็นสีชมพูอ่ะ
สีฟ้าก็เขาเองแฟนดิว
ผิวอ้วนๆอ่ะ
ปึ๊บโอ้โห คนเปลี่ยนสี เป็นใครเนี่ย
<laughs>
อ๋อมนุษย์ป้าครับข้ามไปเลย ข้ามไปเลย
พี่เอก
ไอ้แล้วใคร
อุ้ย
ทิ้งกันไหนนี่ไง
เนี่ยไอ้ใครที่มันหลบอยู่เนี่ยใครที่เป็นนายพลเหรอนายพลเหรอลุงอะไรบ้าง
เตะภูมิออกครับ และไอ้คนที่หลบมุมอยู่นี่นะ
ลุงข้างบ้านเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ย
ไม่เอาอ๋อ
คุณคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษ ไอ้แค่โคตรชอบเลยที่
เอ้ย
เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
หมอปลาบอกอะถ้ากูเสกหนังควายเข้าท้องได้ป่านนี้ลุงตึ๊ดๆตายไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งเอ้าไอ้เหี้ยลืมไอ้เตอร์โอ้โหกำลังจะ
ยัง
Let's
พูดถึงไอ้เตอร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่า
go
อะไร
เพิ่งกด
อ่าไม่นานแล้ว
วะ คือจะพูดถึงไอ้เตอร์มันหลบอยู่อะทุกคนเมื่อกี้ผมจะเก็บไอ้เตอร์เป็นคนสุดท้ายแต่มันคือแพมเป็นคนทนไปแล้วอะ โอเคโอเคไป
แล้วแม่งภูมิไม่ขยับก่อนปาดไม่ทัน
อ๋อ
กูกำลังดูมึงโดน
มึง
อ๋อไม่ใช่เตอร์ไอ้เหี้ย
ฆ่าอยู่เลยภูมิ
มึงต้อง
แพมไม่โอ้
จุดบกพร่องใครภูมิไอ้ภูมิไม่รูดบัตรไม่ค่อยผ่าน
โห ใช่เราที่เรายืนอยู่ตรงที่เรายืนตรงนั้นคือรูดบัตรไม่ผ่านเป็นประเด็นอะ
ใช่ไงคือภูมิกำลังรูปอ่ะ คือปุ๊บยืนดูนะพอจะปาดปุ๊บเพลินภูมิเดิน
แก
กูไม่รู้เคยได้เลย
หนีอ่ะ
คือทุกคนจะรู้นะครับว่าผมรูดบัตรไม่ผ่าน
แล้วไม่ดูไฟกล้องไงประเด็นอะ
ได้อะเชื่อกู
ตกข่าวเลยกู
ลื่นลื่นลื่น
มึงไอ้เธอก็ยืนตรงนี้ตลอดเลยนะไปกดเลย
นะครับไปครับ
ที่ประจำผมจองไว้แล้ว
เมื่อกี้คือถ้าครูดาวมาทันก็คือจะปาดเตอร์อีกรอบอะ
เมื่อกี้
แหม
โอ้โหโคตรเหี้ยบอกแค่เนี้ย
ไม่ห่วง เมื่อกี้กูเดิน
เจอกัน
อย่างเงียบๆครับ
เจอกันครับทุกคนเจอกัน
แต่วัน
ไม่ได้เป็นอีกแล้วผมไม่ได้เป็นอีกแล้วอะโอ้โห อะไรวะ ไป กว่าจะเสร็จ ทำ quest แต่ละอย่างทำยากอย่าง ไหนวะ อันนี้คือนนท์นะ เราเดินกับนนท์นะเราไม่รู้เราจะเชื่อใจนนท์ได้เปล่านะครับทุกคน เฮ้ยฟิวอ่ะเยเทคือถ้าเดินด้วยกันก็คือน่าจะรอดอยู่ เพราะว่า impostor แค่คนเดียวครับทุกคนแค่มีคนดูกล้องวะ แดง ขาวแล้วก็ฟิว มีแพม มีฟิว เมื่อกี้เขียววิ่งผ่านมา ถ้าตรงนู้นมีศพคือเขียวชัดเจนนะครับ คือเราจะดูนะ คือเขียวชัดเจนอะ แต่มันเงียบๆวะ โอเคชัดเจน เคีย คุณสีเขียวครับคุณมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
อะไรครับ
คุณมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
อุ้ยเหี้ยหูจะแตก
กูนี่โดน first shot ตลอดเลยว่ะ
คือจูนเสียงอะเมื่อกี้
แล้วประเด็นมันคืออะไรเดี๋ยวทำ
อะไร
quest อยู่คนมุงเต็มเลย
คุณมีอะไรจะรับผิดชอบไหมครับตอนแรกผม อยู่กับนนท์แล้วก็ฟิลแล้วก็แพมตอนนี้คือคุณกับกล้องตอนนี้ผมไม่สามารถให้ข้อมูลคุณได้แต่ผมรู้ว่าคุณเดินผ่านมาทาง ศพอยู่ครับ
ไม่แต่ไอเตอร์
แต่โดนก่อนอีกแล้วเหรอ
แต่เตอร์มาทำสม
ใช่เขาโดนก่อน เขาโดน first shot ตลอดเลย
เตอร์ กะ
เมื่อกี้อยู่กับสีน้ำตาลนะ
นนท์ไม่ มันกระตุก
เขาอยู่กับเตอร์แต่เตอร์ถึงห้องไอ้คอมก่อน
อ้าวอยู่กับ เรา
กำลัง
อืม
ตอนนี้เรา
จูนเสียงวิทยุ
จะยังไม่บอกว่าตอนนี้ศพอยู่ไหน
มามุดท่อหรือเปล่า
เราจะไม่บอกว่าตอนนี้ศพอยู่ไหน
ไม่ เขาไม่มาเพราะเขาไล่ต่อไฟ
ตอนนี้ กล้องอยู่ตรงไหนกล้องอยู่ไหน
เขาวิ่งจากห้อง Energy มาห้องคอมเพราะว่ามันมีไอ้สัญญาณขึ้นมาให้ไปห้องคอมที่ว่าให้จูนเสียงวิทยุ
ใช่โดนสายคอมมู
ใครเป็นคนแจ้งศพบ้างเมื่อกี้
เตอร์เตอร์มุดท่อหรือเปล่า
กูเป็นคนเจอศพ
แต่เมื่อกี้เตอร์ซ่อนเมื่อ
ใครเป็นคนเจอศพ
บอกเลยกูเจอศพที่ห้องกล้อง
ปุ่ม เฮ้ย
ใช่ไงก็กูดูกล้องอยู่
ชอบดูกล้อง แต่ชอบดูกล้อง
กูดูกล้องอยู่
เขาวิ่งจากห้อง Energy ลง
เก้า
กูไม่
มาแล้วก็มันอยู่ตรงห้องน้ำมัน
กำลังดู
ไม่กล้อง
ท่าที
ไม่ใช่
ก็เตอร์
ของพวกมัน
คือตอนเนี้ยไม่กล้องก็เตอร์แต่กูให้ได้3
ไม่ใช่กูเปล่า
คน กูโหวตละ
ไม่ใช่เขาคนหนึ่ง วัดใคร
ก็เลยคือทำ quest อยู่แล้วมุงกันเต็มเลย
ไม่ไง
เอาละครับ
เรียบร้อย
โอ้อะไรวะลืมแกไง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
First shot
<laughs> bye bye นะ
ไม่กูจะไม่ดูกล้องอีกแล้วไอ้เหี้ยกูดูกล้องทีไรกูแตกทุกทีเลย
เออ ไม่ที่กูรู้ว่าเป็นไอเตอร์อ่ะเพราะว่า
bye bye นะ
ที่กูรู้ว่าเป็นไอเตอร์เพราะว่ากูดูอยู่เว้ย คือกูดูอยู่ว่าตอนนั้นอ่ะมีกูมีแพมมีโนนอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วทีเนี้ย กูลองเสี่ยงดวงกูเห็
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกดนะ
นสีเขียวมันเดินผ่านมาใช่ไหมทางนู้นอ่ะแล้วกูก็เลยเสี่ยงดวงเดินไปดู
มัน เฮ้ยมันไม่เดินธรรมดาด้วยมันมุดท่อมาด้วยมันไม่เดินธรรมดามันมุดท่อมาด้วย
กูเดินไปดูศพเลย จริงเหรอ
มันอ้อมอ้อม
อย่าเพิ่ง
คือ
ฆ่าปุ๊บมุดท่ออะไรเหี้ย
กดนะอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะกูเห็นมีคนดูกล้องอยู่เว้ยแล้วทีเนี้ยคนดูกล้องรู้สึก
ได้ได้ได้
คืออยู่ดีๆกล้องมันดับไปกูก็เลย
ไฟดับไฟกล้องดับ
แล้วทีเนี้ยไอ้เตอร์มันเดินผ่านมาพอดีกูเลยรีบเดินไปดูห้องคือเสี่ยงดวงเลยเดินสวนกับไอ้เตอร์ไปดูห้องกล้องแล้วก็ดูเลยถ้าเจอศพคือไอ้เตอร์เป็นแน่นอน
คือแบบช่วงหลังๆก็คือแบบทำ quest เสร็จมาดูอะไรวะคนอยู่กับกูเต็ม
ไม่เนียนไม่เนียน
กูจะไม่อยู่ห้องกล้อง
เลย
ไม่เนียนไม่เนียนบอกแค่นี้
อีกแล้วไอ้เหี้ยกูแตกตลอดเลย
เหมือนสงสัยกันนะว่าแบบเป็นหรือเปล่าวะ
มีคนมุง
มาหากันเต็มเลย เพราะฉะนั้นเต้ต้องเลิกดูกล้องนะเต้
นนท์แม่งบอกว่าเตอร์อะไรนะนนท์แม่งบอกว่าเตอร์ไม่เป็น
กูเตอร์ทำสมุดกูไม่แน่ใจ
โอ้
ไอ้เหี้ยปกป้องเตอร์เฉยอะตอนแรกอะ
ต้องมี
กูละงง อย่าไปเชื่อมันบอกแค่นี้
ต้องมีคนโลก ต้องมีคนแบบไม่เข้าห้องกล้องแล้วแหละเข้าแล้วตาย
ไอ้เหี้ยโคตรสตีนเอาไปทุกคนครับ
อย่า
เดี๋ยว
กดได้
เพิ่งแป๊บ
เดี๋ยวใจเย็นเรา
ยังอะฟิลอะ
แป๊บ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 
คุยกัน
อ๋อฟิวอ่ะเราฟิวโอเค
อะไรนะ
เตอร์
วิ7คนละคิวเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
โอ้ไม่เนียนเลยอะไรวะ
สัก27ละกัน
คือกูดูกูคาดการณ์อยู่เมื่อกี้กูเป็นแบบสืบแบบโคตรสืบอะโคตรสายลับอะ
มา
ทุกคนครับผมเก่งนะครับทุกคนครับ
ก็ตกใจว่าแบบใครสงสัยกูหรือเปล่าวะไม่งอยู่กับกูเต็มเลย
ไม่สงสัยบอกแค่นี้เราไม่สงสัยเลย
ไม่มันมีโหลดไงทัสโหลด
แพมกับนนท์อะเราไม่สงสัยเลยสองคนอะ
กูไม่สงสัยไอ้ภูมิเพราะกูเห็นไอ้ภูมิยิงอุกกาบาต
แล้วก็มีฟิลด้วยฟิลคือไม่สงสัยเลย
กูเปิดแล้วกูเห็นไอ้ภูมิยิงอุกกาบาตโอเคไอ้ภูมิปลอดภัยเงี้ย
<laughs> ใช่เหรอวะกูยิงอ๋อไอตอนแรกเลยใช่ไหม
ยิงอุกกาบาต
เขาวิ่งต่อสายไฟนี่เขาน่าสงสัยใช่ไหม
ชิวที่มัน
กดเลยกดเลยก็ได้กดเลย
ไม่
ต่อสายไฟไม่
กดเลย
คือตอนนั้นอะคือตอนนั้นอะเราอยู่สองคือมันมีสองกรณีว่าก็คือไอ้เตอร์ฆ่าแล้วเดินมาแล้วไม่งั้นก็โนเอ้ยไม่งั้นก็กล้องฆ่าแล้วกล้องก็อ้อมไปห้องกลาง
ได้อ่ะ ที่ต่อที่ทำ quest ช้าเลยนะต่อสายไฟไม่ได้
เรา
ไม่สายไฟมันเยอะ
หน้าเรา
ไม่สายไฟไม่ติด
สายไฟมัน
จริงๆให้ต่อตั้ง3 จุดไง
เออ
อ่ะ
กดเลยกดเลย
แต่
กดเลยกดเลยกดครับ
นิดเดียว มันนิดเดียวครับ
ไอ้แค่ขอ